เปิดเมืองไปตอนนี้แต่ว่า
เอาอย่างนี้แล้วเธอขุดบ่ออย่างเงี้ยมันอาจจะมีก็ได้หรือว่าล้างเรียบร้อยละ
มีไม่น่ามีเพราะว่า เพราะมันมากเลย
เออ เอาไม่ใช่แล้วไอ้ดินนั้นน่ะ
ดินนั้นไป
ก็เอาไปร่อนแล้วแหละ
ใช่ครับไปร่อนเสร็จแล้วก็เอาดินตรงนั้นไปขายต่อ
อ๋อ
ใช่ครับ
เอาดินไปขาย
<chuckles>
ขายทั้งพลอยและขายทั้งดินนะ
อ๋อ
เก่งมากเลย
แล้วเม็ดใหญ่สุดที่เคยได้มูลค่าเยอะไหม
เอ่อ หลักล้านเลยครับ
เท่าไหร่นะครับ
โอ้หลัก
หลักล้าน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ล้าน
เฮ้ย
เมื่อไหร่ดีกว่า
ปีที่แล้วครับ
เหรอใครขุดได้
ระวังมือ
น้องชายพี่เขาครับ
น้องชายเหรอคะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อ่ะ